ในที่ทุกความสําเร็จจะมีกําแพงกั้นอยู่3าชั้นจะแบ่งคนออกไปเนี่ยสาครั้ง1คือพวกที่รู้กับพวกที่ไม่รู้แบ่งครั้งที่1พวกที่ไม่รู้ปุ๊บตกไปแล้วพวกที่รู้ไปต่อครั้งที่2คือแบ่งระหว่างพวกที่รู้แล้วทากับร,รู้แล้วไม่ทําบางคนรู้ทำอ่าไปต่อรู้แล้วไม่ทําตกไปไม่สําเร็จครั้งที่3ครับก็คือพวกที่ทําแล้วเลิกกับพวกที่ทําแล้วพัฒนาจนไปถึงเส้นชยัยนี่คือครั้งที่ 3. ามบางคนทาทำทำทำโอ๊ยท้อเลิกไป๊บแกไม่สําเร็จจบไม่ต้องถึงเส้นชยัยแล้วบางคนทําพัฒนาเรียนรู้เรียนรู้พัฒนนาาทํอีีกเรรยู้ แต่ก็ไม่ใช่ทาดัก้านแบบเหมือนควายถือเครื่องจักรไม่พัฒนาอันนั้นคุณก็ไม่ได้เหมือนกันแต่ถ้าคุณพัฒนาไปเรื่อยๆคุณจะไปถึงเส้นชัยได้คุณจะประสบความสําเร็จได้มีแค่สามกแพงครับเพราะฉะนั้นตอนนี้คุณเป็นคนที่รู้แล้วบางคนไม่รู้อาเสร็จตกไปเลยอย่างนี้ไม่ได้นะครับเพราะถ้าหายไปแล้วแต่คุณเป็นคนที่รู้คุณเข้ามาครั้งที่2แล้วแต่คุณรู้แล้วคุณจะทาหรือเปล่าถ้าคุณไม่ทำอาตกไปอย่างนี้คุณก็ไม่ได้ถ้าเกิดคุณทํา คุณไปต่อหรือเปล่าล่ะคุณรู้อยู่แล้วว่าความสําเร็จมันมี3ามกำแพงกัน้นเพราะฉะนั้นคุณอยู่ที่ตรงไหนคุณต้องเข้าใจว่านี่คือระบบของการประสบความสําเร็จที่แบบโค้ดที่จะใช้ได้เลย